วันคริสต์มาสนิวซีแลนด์ เราอยู่เกาะใต้นะคะ วันคริสต์มาสค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ชั้นเก้าแล้วนะคะ จะพาไปดูวิวค่ะ ไปชมวิว ของเกาะใต้นะคะ เกาะใต้นี่ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่โอ๊กแลนด์นะคะ เกาะใต้นี่เขาจะมีอย่างเขาเรียกว่าควีนส์ทาวน์ใช่ไหมคะ ก็จะมีหิมะนะคะ โอ้ยผ่านน้ำตกมาแล้วว่ะ กล้องแล้วค่ะ ใส่หมวก หมวกของน้องจุ๋มนะคะ ขอบคุณมากน้องจุ๋ม เห็นไหมคะ สวยไหม เรือค่อยๆกลับลำแล้วค่ะ ลืมไปว่าอากาศมันเย็น เกือบจะไม่เอาเสื้อแจ็คเก็ตมาแล้วเป็นเรือของพวกสแกนดิเนเวียเนาะ มันก็ พูดถึงแต่อากาศของเขาอะ การแต่งตัวการอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้บอกอะไรเรามาก เห็นน้ำตกไหม ตกสวยมากเลย แดดสะท้อนค่ะ เช้าตรู่เราก็จะมี White Christmas นะคะคืนนี้นะคะ ไม่ใช่แบบ คริสต์มาส dry Christmas เป็นวันคริสต์มาสนะคะวิวสวยอะ แค่นี้ละค่ะ กล้องก็มีตัวเดียว ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขาหรอกยิ้มไปก่อน มีเสื้อก็ไม่ได้กันหนาวมากมายนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะชมวิวสวยๆอีกค่ะ สวยไหมคะ เรากำลังเดินทางเข้ามาอีกในช่องเขาหนึ่งนะคะ ชาแนลน้ำเนาะสวยไหมค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นตาตั๊กแตนนิดนึง ก็จะมีรูปตั๊กแตนตัวน้อยๆอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แดดจ้ามากนะคะ ไม่รู้มองเห็นวิวหรือเปล่า อยากให้เห็นค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เราเหมือนเราไปเที่ยวด้วยกันเนาะ ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพาไปฝั่งนี้จะเห็นไหม เราก็ไม่อยากไปอยู่ข้างหลังกล้อง หรือข้างหลังภาพของใครหรอก เขาก็คงอยากจะเป็นส่วนตัวมั่ง ก็นะ
You need to be careful you don't have your hat. You'll have to go back and get your hat.
เออ
I've, I've got a hat. You've got that wide one that
มีมีหมวกนะคะ แต่ไม่กล้าใส่ค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าลมแรงมาก หมวกปลิวค่ะ ก็เอาตามนี้แหละ เนาะทุกคนก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เพราะแดดจ้า เรือก็ลด speed ลงอะนะคะ เราก็จะ คือเรียกง่ายๆว่าก็จะไม่โคลงเคลงมากนะคะ เราวิ่งอยู่ระหว่างหุบเขาสองด้านเลยนะคะ เขาพาเข้ามาเที่ยวชมวิว ก็มันจะมีน้ำเมื่อกี้เราก็ออกมาจากช่องเขาฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เรือก็กำลังนำเราร่องรอบอยู่ทางใต้ของเกาะใต้นะคะ เพื่อที่จะไปเทียบท่าอีกที่ฝั่งหนึ่งค่ะ ลมแรงมากค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ คงต้องกลับ กลับเข้าไปข้างในแล้วนะคะ แล้วแดดนี่แดดจ้าจ้าเนาะเพราะว่า เขายังมีหิมะอยู่นะคะ ที่นี่ถึงจะมองเห็นสีเขียวอย่างนี้ก็ คือ ในบางส่วนนะหิมะยังไม่ละลายค่ะ